สวัสดีค่ะมารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีนะคะ
สองเลยเหรอ สามสองนะ เอาสองเอาสองดิไอ้โน่ สองดิเอา
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งค่ะ
ห้าสิบ ใช่อย่างนี้เอาเวลาเวลาสี่ไปตามเวลาห้าสิบสี่สิบไปค่าเข้าสี่สิบ
เดี๋ยวหัวก่อย
ไหลไหล
กี้เจ้าได้หัวก่อยเหรอ
สี่สิบ
โอ้เจ้าได้หัวก่อยเสียหัวก่อยไม่ต้อง
แต้มนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งค่ะเดินสายเสิร์ฟไป แต่ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะคะพี่คอฟฟี่เสิร์ฟมาเปิด แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งค่ะ พี่คอฟฟี่เปิดหลังเท้ายกขึ้นมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสมอตั้งหัวเตะใส่ไหม
เตะโอ้
มีทุกอย่างเลยวะโอกาสที่คนแดง ไอเทพบ้านเหรอ
เอาไปเดี๋ยวรายการก่อน
ไอเทพบ้านเหรอ
มาแล้ว
เสียอะไรเสียอะไร
โอ้โหไม่ข้ามนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อหนึ่งค่ะเดินสายเสิร์ฟโอ้ไม่ข้ามนะคะ โอ้ยโอ้ย
ดีผมก็กินเขาดิ คือหลากหลายแต่ว่า คือหลากหลายแต่ว่า
ไอ้อู้ นักกีฬาเปลี่ยนแดนสักครู่นะคะ
โลวันไหน
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมการถ่ายทอดสด
ไม่รู้อ่ะพี่
ใครว่างเข้ามาจีบแผลหน้างานได้นะคะ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้เห็น ไม่มีนั่งอยู่บนเขาไง พอไอ้โจ้มันขี่ขี่รถไป แต่มันไม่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 ได้อยู่แถวนี้ มันแสดงว่าเออแสดงว่ามีคนขับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อหกค่ะ
ตรงนี้เลย
โอ้ นี่ก็ปี แล้วก็ไปเตะโอ้ไม่ข้ามนะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมการถ่ายทอดสดนะคะใครว่างก็เข้ามาจีบแผลหน้างานได้เลยนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสองค่ะ ออก อืม เกี่ยวหัว
พี่ อ้วน สายละเรียกเรียกพี่อ้วนหน่อยเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง เสื้อเหลือง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อแปดค่ะ ยอดเกี่ยวขึ้นมายกขึ้นมาตีหัวเลยพี่ก็ปียังทันอยู่อีกนะ ยังอยู่โอ้ไม่ข้ามนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสองค่ะ
เป็นกล มันเป็นกลไก มันเป็นกลไกลองคู่ต่อสู้ก็
สวัสดีป่าทีจ้า
สามร้อยเมื่อกี้ล่อหัวก้อยกินหมดแล้วเดียว
แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่เก้าต่อสองค่ะ ออกนะคะ
ล่า ไป เรื่องเก่ง
แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่เก้าต่อสองค่ะ เปิด มีกาแฟยกเข้าไปเตะอู่เรียบร้อยเลยค่ะ ป่ายมมาถึงแล้วค่ะป๋า นู่นนะคะป่ายมนั่งอยู่นู่นค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อเก้านะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสองค่ะพี่คอฟฟี่เปิด ชงขวาเข้าไปเตะโอ้โหลูกดีนะคะ แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่สองต่อเก้าค่ะ ไปเตะมาโอ้โหพี่กาแฟเกี่ยว พี่กาแฟแปรข้ามไปก่อน อืม ไหน ง่วงก็นอน โอ้
ขวาด้วย
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสองค่ะ
หัวดีใช่ปะ หัวดีแท้
แต้มเดียวเกมนะคะสิบเอ็ดต่อสองค่ะสวัสดีน้องพลอยจ้าไม่เจอหน้านานเลยนะคะ
ดี
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสิบเอ็ดค่ะ พี่คอฟฟี่เซิร์ฟ อืม
ไม่สวยงามแต่ลง
<laughs> มามาจ้ะคู่ต่อไปเลยนะต๋อมจะเตะแล้วจ้า แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสิบเอ็ดค่ะ มาดูนะคะว่าฝั่งเดินสายจะเกมได้หรือเปล่านะคะสิบเอ็ดต่อสองค่ะ เปิดพี่ก็ปีโรยเข้าไป เย็ดอ่าเกี่ยวติด เกมนะคะ
อ้าวเก็บตังค์ก่อนท้องอ่ะ